ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 28 เดือนกันยายน พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในเอเฟซัสบทที่ 3 ข้อที่ 16 ถึง 19 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ขอให้พระองค์ทรงโปรดประทานกำลังเรี่ยวแรงมากฝ่ายจิตใจแก่ท่าน โดยเดชพระวิญญาณของพระองค์ตามความไพบูลย์แห่งพระสิริของพระองค์ เพื่อพระคริสต์จะทรงสถิตในใจของท่านทางความเชื่อ เพื่อว่าเมื่อท่านได้วางรากลงมั่นคงในความรักแล้ว ท่านก็จะได้มีความสามารถอย่างรู้พร้อมกับธรรมิกชนทั้งหมดถึงความกว้าง ความยาว ความสูง ความลึก คือให้ซาบซึ้งในความรักของพระคริสต์ซึ่งเกินความรู้ เพื่อท่านจะได้รับความไพบูลย์ของพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน ฮิบรูบทที่ 4 ข้อที่ 14 ถึง 16 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เหตุฉะนั้นเมื่อเรามีมหาปุโรหิตผู้เป็นใหญ่ที่ผ่านฟ้าสวรรค์เข้าไปถึงพระเจ้าแล้ว คือพระเยซูพระบุตรของพระเจ้า ขอให้เราทั้งหลายมั่นคงในพระศาสนาของเรา เพราะว่าเรามิได้มีมหาปุโรหิตที่ไม่สามารถจะเห็นใจในความอ่อนแอของเรา แต่ได้ทรงถูกทดลองใจเหมือนอย่างเราทุกประการ ถึงกระนั้น พระองค์ก็ยังปราศจากบาป ฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายจงมีใจกล้าเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณ เพื่อเราจะได้รับพระเมตตา และจะได้รับพระคุณที่จะช่วยเราในขณะที่ต้องการ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน ยอห์นบทที่ 8 ข้อที่ 44 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ท่านทั้งหลายมาจากพ่อของท่านคือมาร และท่านใคร่จะทำตามความปรารถนาของพ่อท่าน มันเป็นผู้ฆ่าคนตั้งแต่ปฐมกาล และมิได้ตั้งอยู่ในสัจจะ เพราะมันไม่มีสัจจะ เมื่อมันพูดเท็จมันก็พูดตามสันดานของมันเอง เพราะมันเป็นผู้มุสาและเป็นพ่อของการมุสา และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในยากอบบทที่ 4 ข้อที่ 7 ที่ 8 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงน้อมใจยอมฟังพระเจ้า จงต่อสู้กับมารและมันจะหนีท่านไป ท่านทั้งหลายจงเข้าใกล้พระเจ้าและพระองค์จะเสด็จมาใกล้ท่าน คนบาปทั้งหลายเอ๋ยจงชำระมือให้สะอาด และคนสองใจจงชำระใจของตนให้บริสุทธิ์ อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงเปิดความคิดจิตใจ และตัวตนทั้งสิ้นของเจ้าเพื่อรับความรักซึ่งเกินความเข้าใจจากเรา ลูกเอ๋ยมีลูกของเราหลายคนเหลือเกินที่จะใช้ชีวิตอย่างอ่อนล้าและโหยหาความรัก เพราะเขาไม่รู้จักวิธีที่จะรับเอาความรัก การที่จะรับเอาความรักของเรานั้นจำต้องอาศัยความเชื่อและการฝึกวินัยคือโดยการเชื่อว่าเรารักเจ้าด้วยความรักนิรันดร์อย่างไร้ขีดจำกัด และฝึกฝนให้ความคิดของเจ้าไว้วางใจในเราและเข้ามาใกล้เราด้วยความมั่นใจเสมอ จงจำไว้ว่ามารนั้นเป็นพ่อของการมุสา จงเรียนรู้ที่จะรู้ทันคำหลอกลวงที่มารพยายามใส่เข้ามาในความคิดของเจ้า วิธีการหลอกลวงอย่างหนึ่งของมันคือ การทำลายความมั่นใจในความรักอันไร้เงื่อนไขของเรา ลูกเอ๋ย จงต่อสู้กับคำหลอกลวงนั้นอย่าปล่อยให้มันเข้ามาโดยไม่ท้าทายมัน จงต่อสู้กับมารแล้วมันจะหนีเจ้าไป จงเข้ามาใกล้เราแล้วเราจะห่อหุ้มเจ้าไว้ด้วยความรักของเรา อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับสวัสดีครับ
พระองค์ทรงเข้มแข็งยิ่งใหญ่กว่าสิ่งไหนพระองค์อยู่เหนือทุกๆอย่างเกินผู้ใด พระองค์ผู้รักษาทรงเปี่ยมด้วยฤทธาพระเจ้า ของเรา พระองค์ทรงเข้มแข็งยิ่งใหญ่กว่าสิ่งไหนพระองค์อยู่เหนือทุกๆอย่างเกินผู้ใด พระองค์ผู้รักษาทรงเปี่ยมด้วยฤทธาพระเจ้า ของเรา และถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีผู้ใดหยุดยั้งเราและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีอะไรมาต้านทานและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีผู้ใดหยุดยั้งเราและถ้าพระเจ้าอยู่ข้างเราจะมีอะไรมาต้านทาน จะ มีอะไรมาต้านทาน